การมีความรัก และการมีเซ็กส์ มันคือเรื่องธรรมชาติ และมันคือความเป็นธรรมดาของสัตว์โลก มนุษย์ก็เป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่ง หากเราทั้งหลายจะมีความรัก และหากเราทั้งหลายจะมีเซ็กส์ มันไม่ได้ผิดหรอก แต่มนุษย์ไปตีความหมาย มนุษย์ไปตีความหมายของการมีเซ็กส์ผิด ไปตีความหมายว่าเป็นเรื่องไม่ดี เป็นเรื่องลามกจกกระเปรต ยิ่งแบบเด็ก ยิ่งผู้หญิงอะไรอย่างนี้ห้ามพูด เป็นเรื่องไม่ดีมาก จริงๆมันควรสอดใส่เข้าไปในแบบแผนการเรียนการรู้ให้ตั้งแต่เด็กนะ เด็กๆจะได้แบบว่ารู้และเข้าใจว่าควรต้องทำยังไงกับตัวเองให้ถูกต้อง ไม่ใช่พากันไปท้องก่อนวัยเรียน ไปทำอะไรที่มันไม่ดี จนเกิดกลายเป็นปัญหาตามมา ควรบรรจุเอาไว้ในแบบแผนการเรียนตั้งแต่เด็ก เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาตามมา แต่เพราะมนุษย์ตีความหมายผิด แล้วก็แบบห้ามพูด ห้ามพูด พูดไม่ดี พูดไม่ได้ แล้วมนุษย์ก็มักสร้างกฎกรอบกติกา ขึ้นมาขังตัวเองเอาไว้ อย่างไม่รู้ตัว จริงๆมันคือธรรมชาติของสัตว์โลกนะ สัตว์ทุกชนิดอะ มนุษย์ด้วย มันคือความเป็นธรรมดา แต่อย่างที่บอกมนุษย์ตีความหมายผิดอะ พระสงฆ์องค์เจ้ามีเซ็กส์ได้ไหม อันนี้ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของพระธรรมวินัยนะ มันก็มีได้แหละ มันไม่ผิดหรอก แต่ปัญหาคืออย่างที่บอกอะมนุษย์ไปสร้างกฎกรอบและกติกาขึ้นมาแบบขังเอาไว้อะ จริงๆแล้วเนี่ยเราทั้งหลายเนี่ยควรต้องเผชิญหน้ากับความจริง ควรอยู่กับความจริง ควรเรียนรู้ชีวิตในแบบความเป็นจริงอะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราทั้งหลายเนี่ยอยู่กับความเป็นจริงให้เป็น สอนให้ตีโจทย์ปัญหาให้แตก สอนให้มีชีวิตอยู่กับความเป็นธรรมชาติ สอนให้เราทั้งหลายเรียนรู้อยู่กับความเป็นธรรมดา แต่กฎกติกาที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันกำลังขังตัวเองเอาไว้ในกรอบแคบๆที่สร้างขึ้นเองอะ เหมือนนึกออกไหม มันเหมือนแบบเรากำลังหนีความจริงอะ กำลังหันหลังให้ความจริงอะ กำลังปฏิเสธต่อต้านความจริงอะ คือเราต้องแบบเผชิญหน้ากับมันอะ เรียนรู้อยู่กับมันให้เป็น สิ่งสำคัญคืออะไรอะมันไม่ใช่แบบห้ามมีเซ็กส์ สิ่งสำคัญคืออะไรไม่ใช่แบบห้ามอยู่ใกล้สีกาห้ามอยู่ใกล้ผู้หญิง สิ่งสำคัญคืออะไรห้ามผู้หญิงบวชเพราะแบบจะทำให้วุ่นวายในวงการสงฆ์ มนุษย์กำลังหนีปัญหากำลังหนีความจริงอ่ะ ไม่เผชิญหน้ากับความจริงอ่ะ เพราะกลัวกลัวความจริงต่างหาก สิ่งสำคัญมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่ว่าเราควบคุมความ กำหนัด ของตัวเองได้หรือเปล่า ควบคุมกิเลสตัณหาของตัวเองได้หรือเปล่า การมีเซ็กส์การมีความรักมันไม่ได้ผิด สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราควบคุมมันได้หรือเปล่า แต่เพราะอะไรอะข่าวที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้เพราะอะไรอะ เพราะมนุษย์หนีความจริงอะ หันหลังให้ความจริงของชีวิตอะ หันหลังให้ความเป็นธรรมชาติหันหลังให้ความเป็นธรรมดา พอแบบ มีโจทย์อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามากระทบ กับชีวิต เอาละปัญหาเกิดละเพราะอยู่กับมันไม่เป็นควบคุมตัวเองไม่ได้ อย่างที่เราบอกอะ การบวชมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะบรรลุธรรมเสมอไป แต่การเป็นฆราวาสต่างหาก มันกำลังบอกว่าคุณสามารถบรรลุธรรมได้โดยแบบ บริสุทธิ์ผุดผ่องอะ เพราะปัญหาที่มันการพบเจอของปัญหามันแตกต่างกันนะ หากเราทั้งหลายเนี่ยเอาชนะปัญหากับความจริงได้แบบสมบูรณ์แบบอะ โดยที่แบบบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยนะ ค้นพบเจอความว่างเปล่าไม่เป็นทุกข์กับมันแม้ว่าปัญหาเกิด อันนี้คุณเจ๋งแล้ว แต่การบวชในยุคนี้ มันผิดเพี้ยนน่ะมันเหมือนคุณกำลังหนีปัญหา เวลามีปัญหาเข้ามากระทบทีนี้อยู่กับมันไม่เป็นละปัญหาเกิดละ การมีเซ็กส์การมีความรักมันไม่ได้ผิด มันก็เหมือนการกินข้าวมื้อหนึ่ง แต่มนุษย์ไปตีความหมายมันผิด และกำลังหันหลังให้ความจริงอ่ะ กำลังปฏิเสธความจริงอ่ะ คุณต้องทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้เสียใหม่ ทุกคนสามารถมีความรักได้ทุกคนทุกชีวิตไม่ว่าพระไม่ว่าโยมไม่ว่าใคร สามารถมีความรักได้สามารถมีเซ็กส์ได้ แต่ ควบคุม ความกำหนัดของตัวเองได้ดีแค่ไหน ควบคุมตัณหา ควบคุมกิเลส ควบคุมความอยากของตัวเองได้ดีแค่ไหน เวลาที่กำลังเผชิญหน้ากับความจริง หากพระศรีอารย์มหาศาสดาโลก ที่เดินทางมาดาวเคราะห์โลกในเวลานี้ มาพร้อมการมีคนรัก มันคงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะพระศรีอารย์อยู่กับความเป็นธรรมดาและความเป็นธรรมชาติของสัตว์โลก ของมนุษย์โลก มีความรักได้ แต่อยู่กับความรักเป็นหรือเปล่า มีเซ็กส์ได้ แต่อยู่กับการมีเซ็กส์เป็นหรือเปล่า อันนี้ต่างหากสำคัญ มนุษย์ตีความหมายผิด อันนี้ต้องไปทำความเข้าใจกันใหม่นะ